รบสวัสดีครับยินดีด้วยครับกับชัยชนะในทางนี้นะครับเป็นไงบ้างครับไฟนี้ก็ยังไม่ประทับใจเลยน่าไหนครับทาไม่ได้ตามที่คิดไว้นั้นแผนที่เรามองหรือว่าเราเราตั้งไว้มันคืออะไรบ้างครับในไฟนี้ก็แบบอาวุธที่รวดเร็วครับแต่ว่าวันนี้เราคิดได้แต่มันทไม่ได้อาวุธช้าไปหมดเลยเออมันเกิดอะไรขึ้นครับก็ไปพ่อโบมกับนิ้วเลยนิ้ว จกแรงมันผิดรูปมันบิดเอ้าเหรอไหนเขา<ช>ดูหน,น่อยครับดูนะมันบิดงอขึ้นมานเอ้าเหรอหักไหม <c oughs> ก็ต้องเอ็กซเ์รอพรุ่งนี้ัโ,<อ>โดนอะไรครับน้องโดนเตะครับจังหวะไม่ได้กรรมครับแล้วก็มันบิดไปเลยก่อนชกนี่เห็นนักชกไทยแพ้สามคนรวดเลยเนี่ย <c oughs> กดดันไหมกดดันไหมอ๋อนิดหน่อยครับอืแล้วตัวเราเองนี่ก็ก่อนหน้านี้ก็แพ้มาสองไฟแล้วเป็นไงครับไฟนี้เราตั้งความหวังอะไรกับมันไว้ขนาดไหนครับก็แบบอยาก ชนะเจ้งเกิดได้ด้ครับแต่เวลานี้ก็เลยมันดูก็ยังเก่งๆเยอะมากเลยครับดูตัวรูตัวเองครับมูซาเยฟที่ต่อยกับเราครเป็นไงเขาหนักไหมอาวุธเขาหนักนะเขาหนักแต่วันนี้ก็ต่อยยังไม่ค่อยแม่นครับแล้วเราบล็อกได้หมดยกแรกเราที่เห็นนะฮะเห็นเราเตะบริเวณข้อนแขนเขาบอกนี่เป็นแผ่นเราครับใช่ก็เป็นแผ่นรับแต่ว่าก็ยังอองออกไม่ได้น้อยช้ามาคือตัวเราก็ยังคิดว่าออก ได้น้อยทำได้ดีกว่านี้อ๋อน่าจะทําลายล้างได้ดีกว่านี้ว่าเนะแต่พอหลังจากนั้นยกสองยกสามไปครับเขาหมัดเขาเป็นไงครับมันเบาลงใช่ยกสองเขาก็เริ่มยกสามเน่ยกเริ่มเบาลงเบาลงโดนเราก็ไม่ค่อยสะเทือนครับใชยชนะในครั้งนี้มันทําให้เรากลับมามีความมั่นใจมากน้อยขนาดไหนครับก็น่าจะมีความมั่นใจขึ้นมาก็นิดหนึ่งครับก็ แต่ก็ยังไม่ค่อยตามที่แผนที่ว่าไว้เป็นไปได้นี่ไฟหน้านี่อยากเจอใครเป็นพิเศษไหมครับก็ยังไม่ได้กินอะไรว้แล้วก,ก็อยากต่อยเรื่อยๆอกับคนที่เราเคยแพ้มาเนี่ยอยากจะรีแมทหรือแก้มือไหมครับใช่ๆอยากอยากมากๆครับรอสองไว้ที่บ้านมาก็ต่อยใส่ก็นอนไม่หลับหลายคืนครับถึงขังน้นนอนไม่หลับเลยเหรอย,อยได้ครับอยากเจอใครก่อนครับระหว่างไฟยากับรีส ได้เลยครับสองคนนี้ใครก็ได้ครับอันนี้อยากจะรีแมทอยากรีแมทมากๆเลยครับคิดว่าคิดว่าร่างกายตอนนี้พร้อมยังไหมหมอตอนนี้ก็ก็ไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ต่อยวันนี้นะมันดูยังน่าจะหยุดไปนานด้วยครับเพราะว่าอันหายใจอะไรเงี้ยก็เหนื่อยนิดหนึ่งหมดไหมครับวันนี้ก็หมดครับหมดยกไหนว่ายกสองครับก่อนเรื่องอาวุธเราเบาลงเขาก็เบาลงนะแต่เราก็เบาลงด้วย ่ป<า>็นชาวบ้านาาถามมาเยอะเลยว่าแข้งขวาช่วงยกหนึ่งยกสองเราเตะดีแล้วช่วงหลังๆทำไมไม่ไม่ไม่ไมเตะแข้งขวาหายไปไหนครับจังหวะมันมันมันจะออกใจมันคิดแต่มันออกไม่ได้ครับที่ได้แต่รันไม่ได้ใช่ครับลูกเตะเขาเจ็บไหมก็ไม่ด้องเลครับแต่ว่าแดงชรัำคขอถามนิดนึงครับเราต่อยกระตัเพาแก้วนี่กี่รอบนะสี่รอบสี่รอบผลเป็นไงบ้างเออชนะสองแพ้สองอ๋อ ครั้งที่ห้าก็ตัดสินเลยได้เจอกันแล้วเนี่ยว่าจะพอนแค่สีไฟครับเอาเป็นพี่น้องแล้วไม่ไม่ไม่อยากเจอ4คู่ดีกว่านะสีดีกว่เจอเลยดีว่4อะไรกันที่ตั้งเป้ายังไงบ้างมองตอนนี้อ่ะก็อยากเก็บเจเชนะไปเรื่อยๆกันหรอยากขึ้นไปวันใหญ่อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องที่ผ่านมาเราเคยไปวันใหญ่กี่ไฟอ่ไฟเดียวไฟเดียวครับ อันนี้ก็ตั้งเป้าไปทาฟอร์มให้ดีที่สุดใช่ดีไปเรื่อยก็อยากจะเข้าวันใหญ่สักครั้งหนึ่งใช่ครับเป็นไงผลงานโดยรวมวันนี้พอใจผลงานตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับก็วันนี้ไม่พอใจในผลงานตัวเองเลยครับต่อยไม่ได้ตามแผนที่วางเอาไว้ที่ซ้อมมารวมสามเดือนเนี่ยก็ทําได้ไม่ดีพอตรงไหนเลยที่ที่ต้องรีบไปทําการบ้านครับรน้องก็ยังดูพระง์หมัดนิดนึงครับแล้วก็ความรวดเร็วนี่ ไปเยอะมากเลยครับไปนี่ครับแต่ถ้ากลับมาเรียกความมั่นใจให้ตัวนี้หน้านะครับก็เป็นที่กอดดีขึ้นมานิดนึงอ่ะสุดท้ายน้องอยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับเอฟซีทั่วประเทศที่ติดตามเชียร์เฟอร์รี่วันนี้นะก็ขอบคุณทุกคนที่รอติดตามเชียร์วันนี้ก็ต่อย,ยังทำผลงานได้ไม่ดีพอก็จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขครับไว้หน้าก็จะทําให้ดีกว่านี้ครับโอเคครับคุณ